แล้วไฟหน้ามาติดเรียกกุ้งเนาะ
อันนี้จะเป็นกระเทียมบ้านก็มีครับ
ดิฉันป้ากองงานจำนงบุญค่ะเป็นประธานกลุ่มอาชีพผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ของชุมชนบ้านต้อนค่ะ
เออ
ปัจจุบันนี้อายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
แต่อายุเท่าไหร่
แม่เริ่มตั้งแต่เมื่อก่อนนี้แม่เรียนหนังสือแค่จบแค่ป สี่
อืม
หลังจากจบป สี่ แม่ก็มาช่วย แม่เก็บใบหม่อนเลี้ยงไหมพอต่อมาก็แม่เสีย นะคะก็เลย สืบทอดอาชีพตรงนี้มา
เริ่มทอมาก็พ่อแม่พาเฮ็ดก็ต้องมาหัดทอเพราะว่าเรามันเป็นอาชีพบ้านเราเราเราปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วเราก็ต้องมาทอผ้า มันจั่งค่อยสิเลี้ยงอาชีพได้ อืมพอเราทอแล้วเราต้องเอาไปขาย
ผ้าไหมบ้านเขว้านะคะการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเมื่อก่อน มันไม่มีผ้าโรงงานอะไรเข้ามา คือสมัยปู่ย่าตายายเนี่ยท่านก็เลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วก็ทอผ้าใช้เอง อ่าทอผ้าใช้เองโดยวันสำคัญ วันแต่งวันบวชอะไรประมาณนี้เขาก็ทอใช้ของเขานุ่งของเขาเองในในชุมชนเนี่ย มันไม่มีผ้าโรงงานเข้ามาเมื่อก่อนนี้ทำแล้วไม่ได้ขายหรอกพูดถึงอะ ผ้านุ่งผ้าเสื้อเมื่อก่อน แม่ไปโรงเรียนก็ใช้ผ้านี่แหละตัด เป็นผ้าฝ้ายผ้าอะไรตัดชุดโรงเรียน ชุดนักเรียนที่ใส่ไปนะคะก็ทอเป็นผ้าฝ้ายมั่งผ้าไหมมั่งก็แล้วแต่เนาะ เสร็จแล้วก็มาทอ เมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ทำเป็นลวดลายมัดหมี่เขาจะทำเป็นเป็นผ้าควบ
ครับ
ระหว่างไหมสองสี สีเหลืองสีแดงหรือว่าแดงกับดำอะไรประมาณนี้เขาจะเข็น เข็นระหว่างไหมสองสีเนี่ยรวมกันเสร็จแล้วก็มาทอเป็นผืนผ้า
อืม
คือชาวบ้านก็เรียกว่า ผ้าไหมควบ ภาษาไทยปัจจุบันนี้ก็เรียกผ้าไหมลายหางกระรอกอันนั้นเมื่อก่อนนี้ยังทำลวดลายไม่เป็นไอ้ที่ทำเป็นก็คือลายหมี่ขั้นหมี่ขั้นมันก็ไม่มีลวดลายอะไรมากมายมันก็ไม่ได้ทำยากอะไรมากมาย ลายหมี่ขั้นต่อมาก็จะเป็นลายฟองน้ำ ต่อมาก็จะเป็นลายอ่ะ ขอกะหรี่อย่างที่ป้าบอกขอกะหรี่เป็นลายเอกลักษณ์จังหวัดณปัจจุบันนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นขอนาลีก็ใช้ตะขอเกาะถังหาบก็เลยมาคิดเอาทำไอ้ลายตะขอเนี่ยเอามาทำลายมัดหมี่ได้ไหมเสร็จแล้วมัดไปมัดมามันก็ทำยากอะลายขอมันวดวกไปวนมามันลายไม่ต่อเนื่องกันทั้งผืนก็เลยอุทานออกมาว่าไอ้กะหรี่ทำยากแท้
อืม
ประมาณนี้แต่ก็ทำจนได้แหละแต่ทำจนได้
เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักเราก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะลูก
อาชีพเสริม เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากเฮ็ดเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ อันนี้เราว่างเราก็เฮ็ด เราเลิกอ่าจากหน้าที่ทำไร่ทำนาแล้วเราก็มาเฮ็ด ปัจจุบันนี้มันอาจจะเป็นเป็นก็ถ้าเทียบบ่บ่แม่นบ่แม่นอาชีพเสริมดอกก็สิเป็นอาชีพหลักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮ็ดบ่เซาจักเที่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แล้วทางบ้านนี่มีแม่เฮ็ดผู้เดียวบ่ครับหรือมีไผเฮ็ดช่วยบ่
อันเบิดบ้านนี่ก็มีแม่กับยายที่เลาแก่งไหมนี่แหละเฮ็ดนำกันสองคนพ่อมีนำกันสองคนอยู่กันสองคน
แล้ว
ทำลายนี้มาตลอดชาวบ้านก็ทำมาตลอดโดยเอกลักษณ์ของผ้าก็คือเป็นสี สีดำแดง
มันค่อยสีผีเสื้อลายอัน
จั่งใดพอละปีกาย
สีดำแดง ไปตัดชุดให้นางแบบเม็ดแกน
ติ
เม็ดแกนชัยภูมิใส่เดินแบบ
ที่ใด
สีดำแดง ตัดชุดละตียาว
อืม
ตัดแล้วก็งามเนี่ยล่ะ
นะคะพอทำเสร็จลายนี้เสร็จก็จะมีลายฟองน้ำลาย อะไรแมลงมุมอะไรเยอะแยะ จากสิ่งที่มองเห็นจินตนาการออกมาว่ามาทำเป็นลายมัดหมี่ ก็อย่างลายฟองน้ำเหมือนกันก็มีที่มาที่ไปลายฟองน้ำ อาชีพทำนาไม่แล้งก็ท่วม นะคะแต่ละปีไม่ท่วมก็แล้งไม่แล้งก็ท่วมมันก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
อ่าก็เลยวันปีนึงวันหนึ่งน่ะน้ำมันท่วมข้าวที่นา นะคะอันนี้คือลายลายฟองน้ำเนาะเล่าไปถึงลายฟองน้ำ น้ำอ่าน้ำท่วมข้าว ไปนั่งดูน้ำจากการท้อแท้ว่าเออต้องท่วมทุกปีอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเห็นอ่ะมองเห็นคลื่นน้ำที่มันตีคลื่นน้ำลมพัดเป็นคลื่นน้ำมาเป็นพักๆเออก็นั่นแหละเอามันทำเป็นลายมัดหมี่
มันต้องมัดหมี่ซะก่อนจ้ะต้องหัดมัดหมี่ซะก่อนจั่งค่อยมาทอผ้าได้ คันนั้นมันสิบ่รู้จากการทอน่ะ อืมว่าว่าเกรดใดเป็นเกรดใดพื้นฐานมาจากการมัดหมี่ซะก่อนมันค่อยสิทอได้ ถ้าผู้ใดเพิ่นชำนาญแล้วเพิ่นก็บ่ต้องมัดหมี่ก็ได้เพิ่นหัดทอเลย แต่ของแม่นี่ต้องแม่ต้องมัดหมี่เองแล้วก็ต้องมา เอามาทอเองเออเราเลยบ่ต้องไปจ้างเพิ่นเราต้องหัดมัดหมี่พร้อมเราต้องเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
แต่ละผืนนี่เฮ็ดโดนปานใดครับ
โอ้ยคันมันย้ายมันก็โดนล่ะ จากมืองั้น
ขั้นตอนยากยากมันคือขั้นตอนอิหยังครับในการได้แต่ละผืนเนี่ย
ขั้นตอนมันยากแนวที่คืออย่างที่ต้องมัดออกหลายเลยทงที่ยากก็งูแน่
ออกแบบลายจั่งซี้ติ
เออเออมัด
ทอติ
ครับผมแค่
มื้อหนึ่งได้อยู่ จ้ะบ่ต้องไปไสบ่ต้องไปเสียหญ้า <laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วเราก็กินข้าวกินน้ำทำภารกิจเรียบร้อยแล้วเราก็มาทอทอจนแล้วสี่โมงก็เลิกสี่โมงแลงน่ะจ้ะได้ผืนหนึ่งที่เริ่มทำงานสองโมงครึ่งคือไปทำงานนั่นล่ะ
เก็บมันไหน
เก็บหมอนน่ะยาก
เรียกบ่ไหว
บ่ได้ดอก หูคันบ่ไหวก็บ่ได้ดอก
เสร็จแล้วป้าก็เอาไปประกวดผ้าแปดสิบปี คือลายเนี่ยลายฟองน้ำนี่แหละ ไปประกวดก็ได้ที่หนึ่งนะคะเป็นผ้าลายโบราณถือว่าเป็นลายโบราณเราคิดขึ้นมาเองจากลายขอนาลีคือขอกะหรี่นี่แหละอ่ามันจะควบคู่กันมาระหว่างสองลายนี้นะคะนี่คือลายดั้งเดิม แล้วก็มาพัฒนามาอ่าความคิดสร้างสรรค์ก็มาชิดเอานู่นมาใส่อะไรนี่มาใส่จุกยุกกิ๊กกิ๊กแต่สรุปแล้วบ้านนี้ลายของผ้าไหมมันจะมีลายขอปนไปด้วยทุกผืน
อ๋อเว้าเรื่องต่อราคามันก็มีแน่ล่ะลูกเอออันเท่านั้นได้บ่เท่านี้ได้บ่จั่งซี้คันพอเราลดให้เพิ่นได้ร้อยสองร้อยเราก็ลดไป เราก็ลดไป ห่าลางเที่ยเราลดบ่ได้รู้สึกว่าอันนี้มันเฮ็ดยากหลายหรือว่ามันหลายสีหลายต้นทุนมันสูงแม่นบ่
บ่ได้เนาะ ครับ
ต้นสูงมันสูงเราลดบ่ได้เราลดได้แค่ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทซี้เราก็ลดไป ถ้าอันใดต้นทุนบ่สูงเราก็ลดให้เพิ่นได้อยู่ร้อยสองร้อย
ครับ
ครับตามตามเนื้อผ้าไป ครับมีคนต่อบ่พูดถึงว่าอันละต่อราคานี้เพิ่นต่ออยู่แทบทุกคนนั่นล่ะเนาะ เท่านั้นได้บ่เท่านี้ได้บ่หยังเสียเพิ่นก็ว่าไปเนาะ
แต่ละผืนนี่มันทั้งรับจ้างเพิ่นเนาะเพิ่นขายสองพันห้าเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นน่ะ จ้ะเพิ่นว่า
อ๋อคือแม่รับมาทำอีกทีใช่ไหม
จ้ามารับจ้างเพิ่นเพิ่นจ้างสองสองร้อยห้าสิบเราได้ตรงนึง
ก็คือไหมไหมนี่เขาจะเอามาให้แล้วให้แม่
แม่น ไหมเพิ่นเอามาให้เราแล้วเราเราเป็นฝ่ายรับจ้างเลยแบบเดี๋ยวเนี่ยมัดตะกี้ก็มัดเองแล้วเราก็ทอเองแต่เดี๋ยวนี้เรา เราเพิ่นมาจ้างเรา
อืมฟรีแลนซ์
แล้วเราก็เลยขายไหมให้เพิ่นมันก็ง่ายกว่าบ้านแม่น่ะแม่ก็ทออยู่คนเดียวบ่แล้วเขาก็ไปเฮ็ดงานของเขาบักน้อยบักน้อยๆนั้นเราก็เรียนหนังสืออยู่ อ้ายนั่นเพิ่นก็เป็นขายของอืม เขาบ่มีสืบทอดดอกว่าเขาเป็นผู้ชายอ่ะ เออ <laughs> จะเป็นถ้าถ้ามีลูกผู้หญิงนั่นก็ที่สอนให้ทำอยู่แต่เขาเป็นผู้ชายเขาคือที่บ่มาท้อนั่งท้อผ้าให้ดอกเนาะเนาะ
ถามว่า ต่อไปอนาคตจะมีการสืบทอดมากไหม มีไหม มันก็มีแต่มันน้อย นะคะมันน้อย อนาคตข้างหน้าป้าก็ยังยังมองไม่เห็นว่าคนที่จะเลี้ยงไหมทอผ้าไหมเนี่ยจะมีอยู่ไหมถ้าหมดรุ่นป้าไปแล้วเนาะ
หลังนั้นเราก็เซาเราเฒ่าอือแล้วลูกเราก็บ่อยู่ อืม แล้วคุมนี้มีสิบสองหลังนึงเนี่ยท้อน่ะ ทั้งนั้นเพิ่นก็เย็บผ้าทั้งนั้นเพิ่นก็บ่เซาเพิ่นเซาท้อเพิ่นว่าเพิ่นปวดขาปวดหยังเพิ่นก็เซาท้อไปลูกเพิ่นบ่ทันได้มาสืบสานต่อ
ซึ่งเด็กๆทุกวันนี้ก็เรียนหนังสือไปทำงานเสร็จแล้วก็มาไม่มา ทำกิจกรรมตรงนี้นอกจากคนที่มีใจรักมีคนที่ รักผ้าไหม นะคะถึงจะมาสืบทอดหนึ่ง
ค่ะ
เขาตำใส่ใส่เคี้ยน้ำเจ้า
มีไหม บ่ของอีอ่อนต่างหาก
มันมันมัดมีแล้วมัน
ก็ในมัดใหม่ให้มันให้ถึงก่อน
ก็
ลางเทื่อโรงงานเลิกจ้างแม่นบ่
ก็หลายเราได้เห็นไหม
เออเลิกจ้างก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเออก็ต้องกลับมาเฮ็ดอาชีพเก่าๆของพ่อแม่เฮ็ดไว้มาเลี้ยงม่อน แล้วก็มาทอผ้าจังกันนี่ล่ะมีพวกกรุงเทพ จังบ้านหมอเทงนั้นแล้วก็เพิ่นเป็นพยาบาลเพิ่นก็ลาออกจากพยาบาลเนี่ยบ้านทั้งน่ะแล้วเพิ่นก็มาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมซอยแม่เพิ่นแม่เพิ่นเฒ่าแล้วทั้งสั้นที่เราเพิ่นเป็นพยาบาลเพิ่นก็ยังกลับมารายได้รายได้ก็เพิ่มมา
มาเลี้ยงไหม
เพิ่มมาย้อนหยังย้อนเฮามีรายได้ได้เสียค่าน้ำค่าไฟซื้อกับข้าวเสียค่านั่นค่านี่โดยบ่ต้องไปเอาเงินจากคนอื่น เฮาใช้เงินตัวทอผ้านี่ล่ะ ลางเที่ยทอผ้านี่ได้ไปซื้อปุ๋ยเพิ่นเนี่ยยะ
แม่
<laughs> ทอผ้าได้ไปซื้อปุ๋ยทำนานี่โดน
ทำนานี่ขาดทุน
ทำนามันพอที่ได้ <laughs> ลางเที่ยก็น้ำท่วม
บ่มีกำไรดอกทำนาน่ะขาดทุน
ลางเที่ยก็แล้งแล้วทั่วหลวงทั่วรัฐบาลที่จ่ายค่านั้นมาเนาะต้องเอาเงินพวกนี้ได้ไปจ่าย พอได้ลางเที่ยก็ได้ไปลางเที่ยก็ได้ซอย สองพัน สามพัน ก็ยังดี
กว่าจะมาเป็นผ้าเนี่ยมันยากขนาดไหนมันมีคุณค่าแค่ไหนนะคะคือผ้าไทย ให้ให้มองเห็นความสำคัญถ้าระหว่างวัยรุ่นมันไม่มองเห็นไม่เห็นความสำคัญอันนี้อนาคตข้างหน้าป้าก็ไม่รู้ว่าจะมีใครสืบทอดนะตรงนี้ค่ะเอาฝาก
อืมแล้วก็เอออีกคำถามหนึ่งครับสั้นๆเออเราเราใส่ผ้าไหมไปในโอกาสไหนบ้างครับอยากอยากลองถาม
ค่ะค่ะ ค่ะ โอกาสใส่ได้ทุกโอกาสนะผ้าไหมพูดถึง อย่างไปประชุมอะไรก็ใส่ไปได้ผ้าไหมนะคะใส่แล้วมันภูมิฐานผ้าไหมอ่ะใส่อย่างมองเห็นว่าสีนี้มันใส่แล้วมันแก่มันไม่ใช่ถ้าเราตัดแล้วใส่แล้วมันมันก็จะสวยมีภูมิฐาน
มันตกมาแต่พี้นะครับ แล้วมันไหลไปพู้น ไหลไปหาในเมืองพู้นน่ะ
ทำเอง เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมทำเองเบิดทุกอย่างเลย หน้าเจ้าของอยู่ว่างกลาง
ครับผม ยิ้มงามๆครับแม่
<laughs> เฮียเสียงเฮีย